วิ่งเลาะเวียงเมืองล้านนาตะวันออกจังหวัดเชียงราย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามเวียงเชียงรุ้งค่ะ บรรยากาศ ยี่สิบเอ็ดเค คึกคักมากๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
ไฟต์ที่สองเวลานี้
ซึ่งมีวัตถุประสงค์คือเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สอง ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ จังหวัดนะคะ เชียงราย พะเยา แพร่ และน่านค่ะ แล้วก็เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัด
ขอให้นักวิ่งทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพครับ วันนี้ได้เวลาสมควรครับ ขอเปิดงานกิจกรรมวิ่งเลาะเวียงสี่เมืองล้านนาตะวันออกสนามที่สามวิ่งเลาะเวียงเชียงรุ้งและโอกาสนี้ครับขอบคุณ
วิ่งเล่าเวียงผ่านลมหนาวฟ้าเมืองเก่าคลุมด้วยดาวลมหายใจเหมือนเสียงเพลงใจลอยล่องเหมือนนักเดินทาง ลานนาเอ๋ยใจมันเรียกหาแสงตะวันออกทักทายมาในทุ่งงากลางเขาสูงหัวใจมุ่งวิ่งหาความสุข เงาไม้ใหญ่พิงพรพักสายลมรักโอบใจอุ่นนักเสียงน้ำใสไหลผ่านดินเหมือนบทกลอนที่ซ่อนในจินตนาการ งานนาเอ๋ยใจมันเรียกหาแสงตะวันออกทักทายมาในทุ่งนากลางเขาสูงหัวใจมุ่งวิ่งหาความสุข ภูเขาเล่าเรื่องเก่าแก่ แม่น้ำกระซิบแผ่วเบาแท้ เราคือเงาไออดีตแต่วันนี้ชีวิตมีแต่สุขแท้ ลานาเอ่ยใจมันเรียกหาแสงตะวันออกทักทายมา ในทุ่งนากลางภูสูงหัวใจมุ่งวิ่งหาความสุข
ห้ามพลาดเด็ดขาดกับสนามที่ สี่ เชียงคำนะคะ ที่จังหวัดพะเยาแล้วเจอกันนะคะ กับวิ่งเลาะเวียงเมืองล้านนาตะวันออก แล้วเจอกันค่ะ